ค่ะ ค่ะ
บอกมาพักได้เนาะ
ยินดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะมาเที่ยวน่านหน้าฝนน่านหน้าฝนก็สวยไปอีกแบบเนาะเจ๊ต่อเนาะ
หน้าฝน ค่ะปลายฝนต้นหนาวค่ะบรรยากาศดีมาก
ค่ะ มาได้เลยเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรแล้วก็ ลิงก์เพจมีเพจไหม เพจดอยผาหมอก
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรไว้
ค่ะ
ในใต้คลิปเนาะใครมาสามารถโทรจองได้ห่างจากตัวเมือง8 โลเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ7-8 โลค่ะ
มาทางเส้น
แป๊บเดียวอ่ะ
มาเส้นท่าน่านท่าวังผา
ค่ะหน้าท่าผาปัวค่ะ
ค่ะพักแบบ
สามารถพักที่นี่ขึ้นทางสปันได้เลยค่ะ
ขึ้นสะพานได้เนาะ
บอกเรือได้ค่ะ
บ่อเกลือได้ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลเงียบสงบ
ค่ะ
บรรยากาศดีจะกินอาหารเหนือก็บอกได้กินปิ้งย่างหมูกระทะได้
ได้เลยค่ะข้างหลังค่ะ
ขอบอกมาคำเดียวเดี๋ยวเจ๊จัดให้เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเที่ยวน่าน วันนี้เรามาหาที่พักที่น่านกันดี มาพักที่ ดอยผาหมอก ตรงนี้คือวนอุทยานถ้ำผาตูบนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็จะเห็น หมอก ข้างล่างก็จะเป็นบ้านผาตูบหมู่หนึ่ง บรรยากาศดีค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาพัก ตื่นเช้ามาก็ต้อง ไม่ต้องแอบมองเขานะคะ เราสามารถมองเขาได้เลย ตื่นเช้ามาเราก็จะเจอเขาอยู่ตรงหน้าเรา นี่ค่ะ ที่พัก ราคาถูก บรรยากาศดี ไม่ไกลจากในเมืองมากนัก ห่างจาก ถ้าเพื่อนๆมาสนามลงจากเครื่องมาก็8 กิโลค่ะ มาเลยถนนเส้นน่านท่าวังผา โรงแรมดอยผาหมอก รีสอร์ทดอยผาหมอก มาพักแบบเงียบสงบกับธรรม
เตียง 4 เดือนไอ้ ถ้าตอนอย่างนี้เนี่ยนะนี่นะเอ้ายังไม่ดีเลยนี่ นั่นน่ะว่ามาซื้อเปิดมากินข้าวอาหารเจ้านี่ ไข่หัวหวานสองห้องนี่
ค่ะ
ถ้าแบบนี่แต่ถ้าแบบสองคนนอนห้องนี่ก็ได้หลังเดียว
นี่ไง บรรยากาศดีๆกิ๊บไปดูตรงปุ้นนะ
สองคนมันจะเปิดห้องนี้ให้นอน
เจ้า ว่าซื้อกับน้อง
สวัสดีค่ะนี่ไง
นั่น
นี่นะคะ ห้องพัก
เปิดไฟห้อง
เปิดไฟได้ รีวิวห้อง มีห้องน้ำเจาะ
แม่กิ๊บ ไปตรงนี้นะคะ
ค่ะ
นั่งห้องน้ำเปิดได้ค่ะ
นี่ อันนี้ก็จะ
ระเบียงเล่น
ระเบียงดูวิว
ค่ะ
นี่คือห้องน้ำ
ห้องน้ำ
นี่คือห้องน้ำ มันน่านอนเนาะ
ค่ะ
FC ท่านไหนมาบ้านผาตูบหมู่7
หมู่หนึ่ง
หมู่1 <laughs> บ้านผาตูบหมู่1มาได้เลย มาหาแม่เลี้ยงต่อ
ค่ะ มากินปิ้งย่างหลังได้นะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะในห้องสี่
สั่งกับข้าวในห้อง4 นี่ไง
ค่ะ ติดกัน
อันนี้เป็นห้องติดกัน
จะได้นอนคุยกัน
ค่ะ
นี่ค่ะ
ในห้องน้ำค่ะ
ค่ะห้องน้ำ
สลาเปิดไฟห้องน้ำแล้วไว้เปิดออกจ้ะ
นี่ไง
ห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำ นี่บรรยากาศดีค่ะเงียบสงบมาพักได้สบาย
ข้างหลัง
ด้านหลังนะคะ
เปิดหันวิวยังด้านหลังยังคะ
ยังเดี๋ยวให้มาเลี้ยงต่อค่ะไปดูอยู่ ราคาห้องต่อห้องคืนเท่าไหร่คะ
500
500เนาะ นี่ราคากันเองบรรยากาศดี
กันเองนะแต่น่ะแต่เอาหลอกดูมากับ600นะ
ค่ะช่วงนี้500นะคะเพื่อนๆมาพักได้เดี๋ยวจะไว้เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรใต้ภาพว่าโทรติดต่อได้จองห้องพักได้เนาะ
คน
นี่ก็500เหมือนกัน
สำหรับหน้าคือได้แต่คนอื่นอาจจะต้อง
อ๋อ <laughs>
นะ ไอ้มันเป็นมากกว่าตัวนี่นะ
ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง Sook Sj เนี่ยจะได้ราคาพิเศษนะคะเนี่ย <laughs> แม่เลี้ยงเต่าใจดี
ค่ะ
นี่ห้องส่วนตัวก็มี ตื่นเช้ามาก็ดูเขา มีทะเลหมอกด้วยเนาะช่วงหน้าฝนด้วยเนาะ
มีค่ะน่ะ
สวยจริงๆแล้วจิ๊ดบอกว่าหน้า
นั่งทานกาแฟข้างหลังได้เลยค่ะ
ค่ะกาแฟข้างหลังก็มี
นี่คือห้อง
นี่ไง
นี่นะ
นี่เป็นห้องใหญ่เลย ถ้าสมมติว่ามาครอบครัว3คนนี่เตียงเสริมได้เนาะเสริมก็คิดราคาเพิ่มได้
ได้ค่ะ เสริมถ้าจะเสริมปิกนิกแค่เลยค่ะ
อ๋อเนาะ
อย่างว่าพ่อแม่ลูกหรือว่าเป็นวิเปลี่ยนอยากนอนห้องเดียวกัน3 คนนี่ไง
ค่ะ
ค่ะน่าก็จะเสริมปิกนิกแค่เปิ่นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ดีดี
นี่ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะเย็น อากาศดีเนาะตื่นเช้ามาเนาะเจ๊เนาะ
อากาศดีเจ้า
อากาศดีดีเงียบสงบด้วย
ก็คืออยากกินปิ้งย่างมาได้เลยข้างหลังค่ะ
แต่
ซื้อมาหนังร้านหนังกินได้เลย
ถ้าเราจะมาแบบครอบครัวมาแบบกรุ๊ปเราต้องการกินอาหารทางเหนืออาหารเมืองกินอะไรนี่บอก เจ๊ต่อได้จัดให้ เป็นหมูกระทะก็ได้เนาะเจ๊เนาะ
ได้ค่ะ
จะกินหมูกระทะ จะกิน กับข้าวทางเหนือย่างก็ได้เนาะ
ได้ ค่ะข้างหลังมีที่ปิ้งย่าง มีวิว
เราไปดูข้างหลังกันเนาะ เราเดี๋ยว
นายจิ๊ดจะพอห้องไงก็คะ
ได้ค่ะไปเราไปดูห้องใหญ่ใช่แต่ถ้าเรามา
ครอบครัว5-6 คน
5-6 คนอยู่ได้หลังนี้เลย
6-8 คนได้
8 คนได้เนาะบ้านหลังนี้นอนได้8
ค่ะ
คน
เสริมปิกนิกให้2
8คน เสริมปิกนิกให้อีก2 นี่ไงนี่1 2 3ห้องเลยเหรอ โอ้3ห้อง
ค่ะ
นี่ไง มี3ห้องนะคะ ที่มาได้8คน6คน8 คนได้
อันนี้เป็นครัว
นี่ แต่ละห้องมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง
ห้องน้ำในตัวทุกห้อง
นี่เห็นไหม นี่นอนได้4คน 4คนเสริมได้
ค่ะ
นี่ไงคะ นี่
นี่เป็นห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาด ห้องน้ำ นี่มีห้องน้ำ ห้องน้ำของรีสอร์ทภูผาหมอกนะ
ดอยผาหมอก
ดอยผาหมอก เราไปดูวิวด้านหลัง ตื่นเช้ามา นั่งจิบกาแฟดูเขาได้เนาะ แล้วเจ๊ต่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ กลางคืนก็นั่งทานได้ค่ะกลางคืน
<laughs> กลางคืนก็มาได้
เปิดไฟ
จะไปบอก
บ้านน่ะไปยืนบนนาตีดอยผาหมอกคนนะ นั่งนั่น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Sook Sj วันนี้เรามาพักอยู่ที่รีสอร์ทดอยผาหมอก ตื่นเช้ามา เราสามารถมองเขาได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแอบมองใคร ตื่นเช้ามาเราดูหมอกนี่ก็คือตื่นเช้ามาช่วงฤดูฝนมันก็จะมีหมอกลอยอยู่ข้างบนที่ วนอุทยานถ้ำผาตูบ ยังไงเพื่อนๆตามมาคะอากาศเงียบสงบเนาะ
ตื่น มามองเขาไม่ต้องมองเรา
ค่ะ
นี่เจ้าของการันตีอยู่ข้างล่าง
ค่ะสวัสดีค่ะ
บอกมาพักได้เนาะ
ยินดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ มาเที่ยวน่านหน้าฝน น่านหน้าฝนก็สวยไปอีกแบบเนาะเจ๊ต่อเนาะ
หน้าฝน ค่ะปลายฝนต้นหนาวค่ะบรรยากาศดีมาก
ค่ะ มาได้เลยเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรแล้วก็ ลิงก์เพจมีเพจไหม เพจดอยผาหมอก
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรไว้
ค่ะ
ในใต้คลิปเนาะ ใครมาสามารถโทรจองได้ ห่างจากตัวเมือง8โลเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ7-8 โลค่ะ
มาทางเส้น
แป๊บเดียวอ่ะ
มาเส้นท่าน่านท่าวังผา
ค่ะน่านท่าผาปัวค่ะ
ค่ะ พักแบบ
สามารถพักที่นี่ขึ้นทางสปันได้เลยค่ะ
ขึ้นสะพานได้เนาะ
บอกเรือได้ค่ะ
บ่อเกลือได้ ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลเงียบสงบ
ค่ะ
บรรยากาศดี จะกินอาหารเหนือก็บอกได้ กินปิ้งย่าง หมูกระทะได้
ได้เลยค่ะข้างหลังค่ะ
ขอบอกมาคำเดียวเดี๋ยวเจ๊จัดให้เนาะ
ค่ะ
<laughs>